สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนให้ทุกคนเปิดเล่น YouTube ในขณะที่ปิดหน้าจอมือถือ หรือว่าเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ แล้ว YouTube ยังไม่หายไปไหนยังคง play อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยทุกคน อาจจะมีหลายๆ คนที่เคยทำคลิปประมาณนี้ออกมาแล้ว แต่เราก็อยากจะลองทำในแบบฉบับของเราดู เวลาเพียงไม่กี่นาทีว่ามันทำยังไงทุกคนลองดูนะคะ แป๊บเดียวได้เลยง่ายมาก
ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโทรศัพท์ระบบ Android นะคะ ก็ใช้ยี่ห้อซอซอ อันดับแรกก็คือเราจะเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าปุ๊บเข้าไปเสร็จแล้ว ให้หาคำว่าการแจ้งเตือน ตึง การแจ้งเตือนเสร็จแล้วดูทั้งหมดนะคะ ให้ไปหาคำว่า Chrome คือตอนนี้ Chrome มันปิดการแจ้งเตือนอยู่ เราจะไปเปิดการแจ้งเตือนของมัน จากสีเทาเป็นสีส้มนะคะ เปิดเพื่ออะไร เดี๋ยวทำให้ดูตอนท้าย เสร็จแล้วนะคะ เปิดเสร็จแล้วก็ back ออกสักสองครั้ง หนึ่ง สอง ต่อไปยังอยู่หน้าการตั้งค่าอยู่นะคะ ให้ไปหาคำว่าแอป ตึงเข้าไปแอปแล้วก็ลูดยาวๆเลย YouTube ตัว Y ก็จะไกลนิดนึงอ่ะ เนี่ย กดเข้าไป YouTube นะคะ ตรงกลางปิดใช้งานให้เรากดลงไปเลย ปิดใช้งานแอปนะคะ อันนี้ที่ปิดใช้งานแอป YouTube เพราะว่าเวลาเราไปเปิดในเบราว์เซอร์อื่น มันจะได้ไม่เด้งกลับมาหน้านี้ คือยังไง เดี๋ยวทำให้ดู เสร็จแล้วนะคะ ให้ back ออกเหมือนเดิม เป็นหน้าเปล่าๆ หรือถ้าใครขี้เกียจเหมือนเราตลอด ให้ Home ตึ้งเข้ามา เจอหน้านี้ เสร็จแล้วให้ไปคำว่า Chrome ซึ่งเราเอารวมไว้ที่โฟลเดอร์ Google นะคะ Chrome เปิดเบราว์เซอร์ Chrome ตรงนี้ โอเค อ่า ตอนแรกมันจะหน้าประมาณนี้ ถ้าทุกคนไม่เจอไอคอนอะไรเลย ให้พิมพ์คำว่า youtube dot com นะคะ อันนี้เราพิมพ์บ่อยเนาะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเจอ เสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เข้ามา YouTube แล้ว ให้สังเกตจุดสามจุดด้านบนมุมขวานะคะ ติ๊กเลย ให้หาคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ให้ไปติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ติ๊ก อ่ะ มันจะหน้าประมาณนี้ เนี่ย อันนี้คือถูกต้องนะคะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนี่หมายความว่าหน้าตามันจะเหมือนเวลาเราเล่นในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ต่อไป เนี่ย เสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ทำเสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ลองเปิดเพลงดูสิ เราจะเปิด อ่ะ เราจะเปิดอันนี้ดู แล้วขออนุญาตลดเสียงนิดนึง เราจะไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นได้ยังไง อ่ะ ลดเสียงแล้ว ออก เรา home ออกเลย เอ้า มันหาย ไม่ต้องตกใจ รูดจากบนลงล่างลงมา เนี่ย เห็นหน้านี้ไหมคะ เนี่ย เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องไปเปิดการแจ้งเตือนของ Chrome ไว้ก่อนหน้านี้ ลองออกดูสิ
And the billboards are burning out.
เนี่ยค่ะ ก็เล่นได้ละ ขออนุญาตลดเสียงทีหนึ่ง โอเค พอเล่นได้แล้วใช่ไหมคะ สบาย หน้าจอดับ หรือว่าจะเล่นแอปอะไรก็ได้หมดเลย เพลงก็ยังเล่นต่อ ถ้าใครทำฟังที่อัลบั้มยาวๆ ก็คือข้อดีคือไม่มีโฆษณาคั่นด้วยอ่ะ ดีมาก โอเค เราจะลองเล่น ไลน์ ไลน์ นะคะ อ่ะ ไลน์ Today เห็นไหม เราจะลองเล่น Twitter อ่า Twitter ก็มา เนี่ยทุกคน ลองแต่งรูป แต่งรูปดูสิ ทำได้ และที่ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหม เล่น ไอ จี ได้ฟัง YouTube ไปด้วยได้ ซึ่ง Android ทั่วไปเนี่ย มันจะเล่นไม่ได้ ไอ จี คุณจะไปแยกหน้าจอแล้วก็เล่นอย่างอื่นด้วยไม่ได้ เธอต้องมาเล่นฉันอย่างเดียวนะ ฉันจะไม่ให้เธอมาเล่นอย่างอื่น แต่ตัวเนี้ยเราเล่น ไอ จี ไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยได้อะ ดีมาก
Just after two, thinking of life, all I want is to be the one you're looking for in the night.
ทุกคนลองทำดูนะคะ แล้วจะมีคำถามว่า เราไม่อยากทำแบบนี้แล้ว อยากกลับไปเล่นแบบ YouTube แบบในแอปมือถืออะไรเหมือนเดิมทำยังไง ก็ไปกลับไปทำสิ่งที่คุณทำมาเมื่อกี้ ก็ไปทำตรงกันข้าม เราเปิดอะไรแล้วก็ปิดอันนั้น เราปิดอะไรแล้วก็เปิดอันนั้นใช่ไหมคะ ตอนแรกเราเข้าอ่ะอ่ะแอปใช่ไหมเอาแอปก่อนก็ได้ เราปิดแอป YouTube ใช่ไหมคะ ก็ไปเปิดมันไหนล่ะ อ่ะ เปิดใช้งาน เนี่ย จบข่าวแล้วก็ back ออก back ออกแล้วเมื่อกี้เราทำอะไรอีก เอ่อ เราไปเข้าการแจ้งเตือน แล้วก็นี่ดูทั้งหมด เราเปิด Chrome ไว้ใช่ไหมคะ เราก็ไปปิด เสร็จ เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะ คือมันเป็นประสบการณ์ที่โอเคอะ ขอบคุณทุกคนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีจัง แล้วเราอยากลองทำในแบบฉบับของเราดูเนี่ย อันนี้เราแชร์ให้ดูทุกคนลองทำตามกันดูนะคะ